สวัสดีค่ะ วันวันนี้น้องจะมากินปูให้ทุกคนเลยนะคะนั้นนั้นถ้าทุกคนมีใครแอบมองเลยอยู่ข้างหลัง นี่ก็แอบมองแลอยู่ข้างหลังนะคะไม่ย่า Channel แอบมองแลอยู่ นี่ก็จะปูของเรานะคะ เอามาซิตากล้อง ตากล้องอ่ะอ่ะแล้วเขาขี้ไหมหนูต้องกินมา ตากล้องนี่โอ้โห ไม่รู้เรื่องสังคมเลยค่ะตากล้องอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยตากล้องอ่ะ ตากล้องโมโหมาก เอามาทั้งหมดเลย เอาในตากล้อง อืออร่อย มีคนออกแม่จมูก
เอาส่งให้เขาดูก่อน
ตานี่นะคะ นี่ ตากล้องบอกถึงเรื่องน่ารักเกิน รีวิวเพราะอยากจะกินกันไม่ได้ถ้าเรารีวิวอะตากล้อง สวัสดีค่ะ รีบทำปูกันนะคะ เอา กลาง
รีวิวการกินปูใช่ไหม
รีวิวการกินปูนะคะ
แต่ไม่แต่แกะเองไม่เป็นน่ะ
กลางเข้าไป รีวิวการกินปูนะคะแต่แกเองไม่เป็นเดี๋ยวมันทิ่มแล้วเลือดออก
<laughs> ทิม
มีคนมองเลยอยู่ข้างหลัง อร่อยมากเลยนะคะ ให้ก็ดูมาจากคนที่เอาเลย
ยุง เอา
ใจยะ เอาอยู่ไหนอะตากล้องอะ ตากล้องมันหายไปไหนอะ
เอาบอกบอกเขาแค่นี้ก่อนก็ได้
อือหือมันมีขี้ล้วน
เอาบอกเขาแค่นี้ก่อน สวัสดี สวัสดีก่อน แค่นี้ก่อน
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปพรุ่งนี้จบกันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ